เกียรติทูต
เออเอาเรื่องทูตวัฒนธรรมก่อน
ให้ท่านทูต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 อ่ะท่านทูต
อ่ะคุณทูต
นี่ไงเราเป็นทูตไง
คุณทูตคุณ
อ่าโอเคครับ
เออ
อ่ะห้าสี่สามสอง
ทูต
เฮ้ย안녕 하세요 ครับก็กลับมาในตำแหน่งทูตวัฒนธรรมครับจาก
ปึ๊บ
ใช่
Key นะครับก็คือ K Culture Korea um, Education กับ um, Education of Youth ก็คือเป็นสายของทูตเยาวชนของที่นู่นครับผม
ครับเป็นยังไงความรู้สึกที่เราได้รับ
อุ้ยก็ผิดเกินคาด เพราะว่าไม่คิดว่าเราจะแบบได้ทำงานอะไรที่มันใหญ่แบบนี้ครับ ก็ดีดีใจครับเพราะจริงๆอ่ะตูมเป็นคนที่เติบโตกับวัฒนธรรมแล้วก็คนเกาหลีมาเกือบสิบปีอยู่แล้ว
อ่าหน้าที่ของทูตนี้เป็นไงคะ
อะไรนะคะ
อะไร
มันมาจากการที่ตูมไปออดิชั่นแล้วได้เดิน Seoul Fashion Week ก่อนเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วบังเอิญเขาเห็นโปรไฟล์เขาก็เลยเสนอมาเขาเห็นว่าเราชอบเต้นเคป๊อปชอบแบบโปรโมทเกาหลีอย่างเงี้ยในแพลตฟอร์มของเราก็เลยได้มาเป็น
แล้วคุณก็ไปโชว์บนเวทีด้วย
ใช่ไปล่าสุดไปโชว์มาหูคนแบบเยอะมากตกใจมากเพราะว่ามันไม่มีใครรู้จักเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้เขาเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีใครรู้จักเราเลย
เขาจอยอยู่เขาจอยอยู่
การปฏิบัติ
ไม่มีใครรู้จักเราเลยเราก็ไม่รู้จะเต้นอะไร
แต่เขาจอยนะ
เราก็เลยเต้น Like Jennie
เออ
ใช่ก็โอเคครับเขาก็คงโอ้ตายแล้วเจอกระเทยเต้น
ในตอนแรกที่เขาติดต่อมาบอกว่าเอ้ยจะให้เราไปเป็นทูตนะอะไรอย่างเงี้ยเออความรู้สึกแรกตอนนั้นคือยังไง
ครับ คือตอนแรกอ่ะเขาติดต่อมาแต่ตูมอ่ะยังไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรตูมเลยยังไม่ได้ตื่นเต้นอะไร
อ่า
แต่ปรากฏว่าเขาไปอัพในเว็บไซต์เลย แล้วผู้จัดการพี่หอมน้องเนยอ่ะส่งมาว่ามะตูมเธอได้เป็นทูตนะตูมก็ไม่รู้ตูมก็เลยโพสต์ไอจีให้คนแปลก็เลยสุดท้ายเพิ่งมารู้ในโซเชียลว่าตัวเองได้ถูกแต่งตั้งครับ
เออ
อ่า
แต่ว่าพิธีขึ้นรับอะครับก็คือเมื่อเดือนที่แล้วครับที่ขึ้นไปรับบนเวที
เออ
คือกลายเป็นว่าเรารู้จากการที่เขาประกาศไปแล้ว
ใช่ มีการประสานไว้เกือบสองปีแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งรู้ว่าเราจะได้ดำรงตำแหน่งเนี้ยจากสองปีหลังจากนี้ไปอีก
อ๋อ หน้าหน้าที่หน้าที่ของท่านทูตต้องทำไงบ้างฮะ
อ่าเผยแพร่วัฒนธรรมที่ดีงามอย่างประเทศไทย
เออ
ให้สู่สายตาสากลโลก
อ่า
โดยเฉพาะเกาหลี อยากให้ทุกท่านรู้ว่า Thailand is such an amazing land
เออ
อะไรนะจ๊ะ
ทำหน้าที่เป็นดีเจ
ดีเจ
เป็นดี
สงกรานต์สงกรานต์ของเกาหลี
ก็ที่เธอขึ้นนั่นแหละ
อ๋อหมายถึงที่นู่นเหรอ อุ้ย เราเคยเห็นเนาะแต่แบบงานแบบ fest แบบ water bomb อะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีที่ตูมอะมีภูมิจากการที่ตูมเคยขึ้นไปบิวที่มหาสงกรานต์บ้านเรา จริง ๆ มันไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะงานที่ตูมขึ้นนะครับมันมันเป็นงานที่เขาร่วมมือกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาการแสดงของประเทศไทยไปโชว์ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้แปลกมาจากบ้านเราเท่าไหร่แต่เพียงแค่คนที่อยู่หน้าเวทีหน้าตาดี
อ๋อนี่คือหน้าที่ของทูต
อ่ะ
หน้าที่ของทูต
เออคือนำเสนอความ
โอเค
แล้ว
ทำเป็นไทย
แล้วลักษณะการเผยแพร่วัฒนธรรมแบบไหนครับ
อ๋อจริง ๆ เพลงครับส่วนใหญ่จะเน้นเพลงเดี๋ยวตูมจะมีเพลงกับทางเกาหลีด้วยนะครับใช่ในนาม
อ๋อ โอ้ย
ก็คือ
ทูต
เป็นเกาหลี
เน้น
เป็นศิลปินยัง
เลยเหรอ
เน้นใช้ปาก
ไงอะ
เน้นร้องครับร้องถามจริงพี่พี่นักข่าวรักตูมอยู่ใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
ก็คือจะเป็นเพลงไทยผสมเกาหลี
ไม่พี่เป็นห่วงไงเพราะว่าเพราะว่าถ้าไปเกาหลีแบบเสียงไมค์เมยมันอาจจะต้อง test ไง
เออเราไม่ได้เอาเอาเรา
test ไง
ลง
ไม่ได้จูนเอง
ลงเสียงเป็นที่เรียบร้อย
test ยังไง test ยังไง
ใช่ test ไงไมค์
แล้ว
มันจะต้องมีลูกเพื่อนแบบเป็นไทยไหม
ไม่ไม่เป็นเพลงแบบที่ฮิตฮิตไวรัลง่ายๆใน TikTok แบบแสดงความเป็นตัวตนเราสนุกสนุก
มีแจมไหมคะ
อะไรนะครับ
มีแจมกับศิลปิน
มาเถอะ
กับใครคะ
โอ้ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ยังไม่รู้
แสดงว่าที่เห็นเรียนภาษาเกาหลีเนี่ยก็เพื่อสิ่งนี้เลย
มาแล้วมาแล้ว
เอาจริงๆภาษาเกาหลีอะตูมอยากเรียนไว้อยู่แล้วเพราะว่าตัวตูมเองอะครับอยากจะขายลิขสิทธิ์รายการเราไปทางต่างประเทศก็เลยเรียนเพิ่มเฉยๆครับเพราะว่าจริงๆเราชอบอะเราดูซีรีส์เราก็ชอบอยู่แล้วเงี้ยครับก็เลยเรียนเพิ่ม
อ่ะ
อ่ะเบรกซับหน้าหน่อย
โอเค
เอาเอา
สัปหน้าสัปหน้าแล้วเปลี่ยน
เอาเพจเหรอ
โอ้ตายแล้วมันเรียวมากเลยเหรอ
เรื่อง
โฆษณาเข้าโฆษณาเข้าดิอ่าอ่า
ตรง ตรงตรงนี้
เออ โฆษณาเขาได้นะครับ
อ่าใช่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 ไม่เออไม่เพราะได้ตัดง่ายๆเพราะเดี๋ยวเรื่องต่อไปมันต้องตัดเรื่องไง
อ่า
ไงขอบคุณพี่พี่
จ้า
ตรงกลางด้วยนะ
เออ
ถึงไม่ได้เกาหลีแต่ไทยแท้นะ
อ๋อเผยเผยแพร่วัฒนธรรมแบบ
ผมรักเวิร์กพอยต์นะครับ
อันนี้ห้าหกนะ
นี้
วัฒนธรรมไทย
ห้าหก
ห้าหกนะ
เราก็ไม่ว่างไป
โอเคครับ
อ่ะ
เข้าเข้าเรื่องแล้ว
การเปลี่ยนเรื่อง
เมื่อกี้คือเป็นโฆษณาขั้นอ่ะ
อ่ะ
อ่ะเรื่อง
เรื่องดีๆไปแล้ว
อ่ะเริ่มเลยค่ะเรื่องนี้ก็ดีค่ะ
เอาล่าสุดเรื่องเพื่อนเรา เพื่อนเราคุณดิวเขา
เอ้าทำไมอ่ะ
มาทำมาหากิน แบบว่าอย่างแบบว่าสู้สุดชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
เปิด เปิดออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตูยังไม่ได้มีโอกาสชิมนะแต่เห็นเพื่อนลงเห็นกุ๊กกิ๊บรีวิวอะไรเงี้ยก็ดีใจครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่จริงๆตอนนี้ศิลปินดาราเขามาขายอาหารกันเยอะมากๆตัวมะตูมเองก็ไม่มีหมูฝอยหมูสวรรค์นะครับที่บูธ
ตรงไหนที่ตรงไหนตรงไหน
ที่บูธตรงเนี้ยบูธตูมสนิทครับ
ราคาเท่าไหร่กันคนไม่รู้
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแจกให้ฟรีเลยครับ
อ่า
คือคือจริงๆอะตูมมองว่าตอนเนี้ยคือจริงๆอะอย่างวันนี้พี่อาร์ตพศุตม์ขายหมูกรอบก็มาคือตูมมองว่าตอนเนี้ยศิลปินดาราครับเริ่มหาอาชีพที่สองที่สามแล้วเพราะว่างานในวงการอะอย่างที่รู้ๆกันมันก็เริ่ม
ใช่ใช่
down ลงอีเวนต์มันก็น้อยลงนี่ตูมไม่ได้เจอพี่ๆสื่อเยอะมันอย่างเงี้ยมันนานมากแล้วนะก็เลยรู้สึกว่าแบบเนี้ยดีที่เพื่อเราออกมาหาลู่ทางเพิ่มเติมในการใช้หนี้ของตัวเองครับ
เออมันตูมรู้สึกไงเวลาขายของคนมองว่าดาราขายของแล้วมันราคามันค่อนข้างที่จะแบบว่า
แต่มันก็
แพงบ้างอะไรบ้าง
ตรงนี้ตูมมองยังไง
พูดตรงๆได้ป่ะไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะเพราะว่าคนที่เขามาตัดสินเราเขาไม่ได้มาช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟเราอ่ะ
อ่า
จริงๆนะพี่เอาสมมติต้องถามพี่กลับพี่รู้สึกว่าที่บอกว่าโถเป็นนักข่าวก็แค่เป็นนักข่าวไม่มีจรรยาบรรณสมมติว่ากลับแบบนี้พี่รู้สึกไงอ่ะ
ยิ้ม
ใช่เพราะว่าลึกๆเรารู้ว่าเราทำอะไรพี่รู้ว่าพี่ทำงานตรงไหนเพื่ออะไรเพื่อใครเพราะฉะนั้นนะตูมเลยไม่สนใจกับการที่ใครจะมองว่าเฮ้ยตกอับแล้วแล้วมาขายหมูตูมเป็นทูตอยู่เกาหลีแต่กลับมาไทยตูมมาขายหมูอยู่ในตลาดพี่อ้ำ
เออ
มันก็คือชีวิตอะครับมันคือชีวิตของตูม
ไม่งั้นถามว่าธุรกิจของตูมตูมเลือกยังไงเพื่อให้มันรู้สึกว่าไม่ให้เสียชื่อคำว่ามะตูม
ตูมเลือกยังไงให้มัน
เลือกเลือกเลือกผลิตเลือกสินค้ามาขายอ่ะ
อ๋ออันดับแรกคือเป็นเรื่องอันที่เราชอบก่อนมันต้องเป็นสิ่งที่เราชอบก่อนกินแล้วรู้สึกอร่อยแล้วคุณแม่ชอบเพราะว่าคุณแม่เป็นคนขายลูกเป็นคนลงทุนแต่แม่เป็นคนลงแรงแล้วตูมรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นธุรกิจแรกที่ตูมกับคุณแม่ทำด้วยกันด้วย
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคอยากให้ support นะครับจริงๆแล้วเปิดตัวที่งานตลาดพี่อ้ำเป็นที่แรก
อ้ำอ้ำโอ้
ยังไม่ได้ไปเปิดที่ไหนเลยก็อยากจะให้ลองครับ
มัน มันเป็นหมูอะไรยังไงไหนลองยังไง
มันเป็นหมูส่วนสะโพกทั้งหมด
ได้สองกล่องเลยเนี่ย
เฮ้ย
แล้วปกติอะเวลาเขาทำหมูฝอยอะเขาต้อง drain น้ำมันออก
มันหมูฝอย
ด้วยการเอาเครื่องปั่นให้น้ำมันออก
หมุนหมุนหมุน
เออ
แต่ของตูมอะถ้าเกิดปั่นให้น้ำมันออกเลยอะน้ำมันมันจะไปจับที่อื่นทั้งหมดเลย ตูมเลยต้องการเอาให้เขา drain น้ำมันแบบธรรมชาติโดยการที่เอาเขาใส่ แล้วจากนั้นฟอยล์ปิดแล้วเจาะรูแล้วตะแคงให้น้ำมัน
เออ
เฮ้ยนี่ทำเองจริงอะ
หยดมาทีละหยด ใช่ครับ ละเอียดมาก ใช่เพื่อให้มันแบบคุณภาพออกมาดีขึ้นกว่าเดิม
สมแล้วที่เป็นทูตเกาหลีแดจังกึมมาก
แดจังกึม
มีจริง
นี่ดูแดจังกึมมาก
ก็ก็ต้องขอบคุณแดจังกึมที่สอนสูตรนี้มาให้ตูม
เออแต่ว่าเราเห็นกุ๊บกิ๊บ
มาฝั่งนี้บ้างดีกว่าฝั่งนี้ไม่น่าคุย
แป๊บหนึ่งฝากร้านเสร็จแล้วมึงจะไม่คุย มะตูม
แต่พอ
แล้วเป็นไงบ้างแล้วพอเห็นดิวเห็นกุ๊บกิ๊บรีวิวของดิวแล้วเราเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะมันเป็นยังไงอ่ะก็รู้สึกดีใจที่เพื่อน support กันจริงๆอ่ะคนเราอ่ะเวลามันเจอวิกฤตอ่ะมันจะรู้เนี่ยแหละว่าเพื่อนคนไหน support แล้วก็อยู่ข้างเราบ้าง ก็ดีใจครับที่เห็นเพื่อน support กันละกันครับ
แต่ว่าอย่างบางทีพอดาอย่างที่ตูมบอกว่า ตอนนี้ดารามาหาอาชีพเสริมโดยการเป็นแบบขายของ แต่คนก็จะบอกว่าอุ้ยพอของดารามันจะราคาแบบเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยสำหรับตูมตูมรู้สึกยังไงแบบว่าเราเราเอา
อ่า
เอาความเป็นดารามาขายเป็นแม่ค้าหรือเปล่า
คือแน่นอนแหละไม่มีใครขายของแล้วไม่มีกำไรเนาะทุกคนทำธุรกิจไม่ต้องดาราหรอกครับทุกคนบวกกำไรหมดนะอันนี้อันนี้พูดใน fact นะครับสิ่งสิ่งที่สำคัญก็คือมันต้องดูเรื่องของวัตถุดิบด้วยอะอย่างบางคนบอกว่าโอ้โหราคาสูงจังแต่พอไปดูวัตถุดิบแล้วโอ้โหเขาใช้หมูสามชั้นแบบดีเขาใช้แบบของผักสดนำเข้าออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มี
เออ อ่า ของ
detail ของแต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ส่วนตัวตูมอะตูมมองว่า ถูกแพงอ่ะมันไม่ได้มีใครตั้งราคามันอยู่ที่ใจเราถ้าของอร่อยแพงแค่ไหนเราก็มองว่าถูกของถูกบางอย่างกินไปไม่อร่อยเราก็รู้สึกว่ามันแพงเพราะฉะนั้นตูมไม่มีความเห็นกับตรงนี้
แปลว่าจริงๆแปลว่าจริงๆคือต้องมามาลองลิ้มชิมรสแล้วก็
ใช่คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณจะบอกว่าถูกว่าแพงอ่ะคุณลองชิมก่อนอย่างของตูมเนี้ยตูมขายกระปุกใหญ่อ่ะแปดร้อยนะ แต่ หนึ่งพัน นะครับก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน หมายถึงว่าหนึ่งกิโลเลย
หนึ่งกิโล
ขายเป็นโลขายยกโลเลยเนื้อหมูแปรรูปหนึ่งโลแปดร้อยบาทสำหรับตูมนี่คือถือว่าโคตรจะคุ้มแล้วนะครับ
ซึ่งพอ พอถ้าคิดตามหมูปกติก็
ใช่เพราะตอนคุณต้องยอมรับก่อนว่าทุกวันนี้ข้าวของในตลาดมันราคาสูงด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยเหลือได้ช่วยเหลือกันดีกว่าครับตุ้มเชื่อว่าร้านทุกร้านน่ะไม่มีใครอยากขายของแพงเอาเปรียบลูกค้าหรอกทุกคนอยากขายอยากขายของได้กันหมดแต่เนื่องด้วยเศรษฐกิจตอนนี้มากกว่าดาราโชคดีที่มีชื่อเสียงเป็นใบเบิกทางทำอะไรก็ไม่ต้องลงทุนจ้างโปรโมทด้วยตัวเองได้เลยอันนี้น่าจะเป็นข้อดีของคนมีชื่อเสียงแต่สุดท้ายแล้วเราไม่สามารถเอาชื่อเสียงเราไปแลกหมูฟรีที่ตลาดได้อยู่ดีนะครับ
อืม อืม อ่า อ่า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 
แล้วตูมตูมรู้สึกไงหลายคนบอกว่าซื้อของดิวเพื่อเป็นการช่วยดิวใช้หนี้เพื่อเป็นการให้กำลังใจเขาไปในทางอ้อม
support เขาไปอีกทาง
ตูมใช้คำว่าสนับสนุนดีกว่า
อ่า
จริงๆก็มองมุมนั้นได้ครับมองมุมนั้นได้ครับ
อืม แล้วแล้วตุ้มจะมีแผนจะสั่งไหมจะสั่งจะสั่ง
เขามันโซเอาก่อนตูมกด
เอาเหรอโอ้ย
สั่งไม่ทัน
ไม่ค่ะอ่า
รอบหน้า
รอบหน้าเขาทำเป็นล็อตๆเลยกว่า
เอ
แต่
ใช่ครับ
อ
เซลล์แล้วติดตามตลอดเลยนะ
แต่แต่แต่มัน
อะไรนะครับ
แต่มันมีทีแบบดราม่ามาบ้างอะไรเงี้ยว่าแบบไม่สมราคาไม่อะไรประมาณเนี้ย
เออ ไม่ของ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 เพื่อนอ่ะ
มันจริงๆตูมว่ามันไม่ใช่แค่ดิวมั้งทุกคนที่เป็นดาราโดนหมด
อืม
หรือแม้กระทั่งตรงนี้ก็เคยโดน คนที่เพิ่งสัมภาษณ์เมื่อสักครู่
ร้านร้านอะไรนะคะร้านอะไรนะคะ
ร้านพี่เอ
เออ
อ๋อเหรอ
คือคือทุกคนก็เคยโดนเรื่องของราคาเว้ยทำไมในท้องตลาดมันราคานี้ พอดาราขายมันมาราคานี้แต่ตุ้มถึงบอกว่าต้องไปดูถึงคุณภาพ
เออ
แต่สั้นๆง่ายๆ เงินอยู่ที่บัญชีเราปากอยู่กับเราถ้าเราสั่งมารู้สึกว่านี้ไม่คุ้ม
เออ
ที่ต้องทำคือไม่ต้องสั่ง
ไม่ต้องสั่ง
ก็ไม่ต้องสั่งต่อหลังจากนี้เท่านั้นพอครับ
จบ เออ
พี่พี่ดิวมีการคุยเอ่อหลังบ้านกับ
ไม่มีครับ ไม่มีไม่มีคุยกับผม
อ่ะ
อ่ะเอามาตุ้มไหนลูกห้า
เสร็จแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่
อะ
อ่านี่นี่
พี่พี่ตูมอีกเรื่องหนึ่งที่เราพูดภาษาในเรื่องของเออ
อ๋อครับ ที่ออกมา call out
เออ
อ่าอันนั้นเลิศมาก
ตอนนั้นคือทำไม